โอ้พี่น้อง มาสูบป่ามื้อนี้ค่ะมาสูบซอยพี่เพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่ามาสูบมากินป่าน้ำกันสั่นกันเลยมาสูบป่าน้องน้องของลึกอยู่เอาอันนี้แสงมาย้าไปพุ่นบ่นะ
ผู้ใดมองรถไถจอดอยู่
โอ้
พูน
อันเป็นคูนึงพอดีป่ะน่ะตรงรถไถจอดอยู่น่ะ
แมน แล้วก็เดินอีกคู่หนึ่ง
แสดงว่ามื้อนี้เกมเป็นตัว แอล นี่เลย
แมน
พาพี่น้องเบิ่งตรงนี้ก็นี่เนี่ยเถอะพุ่นนะถ้าเราไปเริ่มจากหันไปแล้วน่ะ
อืม พูดนะครับของนี่ อืมพูดนะของนี่
ครับเอาพระผู้ขึ้นขาง อยู่คนละขางเอาพระแปะแปะไปทั้งขางครับบ่ได้เอาขึ้นสูงดอก
อืมพูดนะ
มันบ่มีทางยาง
หอยก็ได้
เก็บป่าง่าย
ไปครับ
เห็นบ่เนี่ย
รีบขึ้นมาไว้กันเออ
โอ้ไม่ได้เล่นขี้ตมโดนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ไม่ได้เล่นขี้ตมมาเป็นแบบอัน บัดนี้มันถึงฤดูการเล่นขี้ตมแล้วบัดเนี่ย สระน้องใดกับบ่หลายทออีหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ เขาเอิ้นว่าหยังก็ น้องใดกับบ่หลายแต่ว่าน้องเราเนี่ยสุดยอดเลยที่น่ะ
โอ้รุ่นไมโครไหมแล้ว
อืม
หอยเลย
เอาไอ้ต้นเอานั่นขึ้นซื้อ
เออไอ้ต้นไปทางนั้นก็ได้ขออยู่ทางนี้หรอกสาวหมวยจะอยู่กลางแล้วนะหมวย
ทั้งจะได้เบิด
เออเอาโลด
เอาตัว
แต่ว่าหอยจูบกันว่าไม่ใช่ไปไหนเนาะ หอยจูบเอาเลี้ยงไว้ก่อน
เอาคุ้มหัวเลยวะ
บ่หนีดอก
มวยทุ่มมวย
ยามนั้นแล้วก็ซาอีกนะเนี่ย
นั่นนะปัง
เพื่อไปพุ่นย่านพุ่น
ยัง
เมด
<laughs> ยัง
ปากคอ จ้า
ไม่เอาอย่าง
โอ้เลิกมากเลยค่ะ
เรือนผักบุ้งออกนี่
ที่เขาบอก
นี่ได้ไปคืนนี้ซื้อๆหรอ ไอ้ต้นผางนั่นก็ได้แล้ว
อะไร
อันนี้ครับ
เอาไปน้ำเงินแล้ว
ดิ
เอาป่าเขาสิใส่ใส่ปะ
ใส่ถังนั่นหมดเลย
บ่ ได้น้ำกันหรือเปล่า
อืม
ยังบ่หลายหรอกตี
ยังไม่ไหลดอก
ป่ามันจะไปขอนญี่ปุ่นเด้อค่ะ เออนี่ใช่ป่าพ่อหมวยเนาะหรือว่าป่ะ มาให้
เบิดเบิดตุ้มนอนแล้วเบิด
อืมเก็บหอยอู้
เห็นซุ้มป่ะ
เอาไปพร้อมครับ ไล่ขวาไป
สาวจะสิลงยี่สิบสาว
บ่ใส่มา
เดี๋ยวไม่ไปเอาซุ้มมาเนี่ย
ปลาล่างปลาพวกเจ้า
เอาบักซุ้มมาตีบ
นี่ ได้ซูมข้างหลังดิ
เบิดนี่
ปลาล่างปลา
อืมไม่ต้องมาลงดอก
ย่างบ่ไหว
ไปไหนไม่ครัวไปไหนไม่ครัว
มันจะเลือกขึ้นยังไง
เอาแม่เอาแม่นี่
เล่นซุ่มมาเอาเด้อ
โอ้ยซุ้ม
มาหาซะแล้ว
ได้แล้ว ส่ง
อืม
นี่ค่ะ เฮ้ยแต่ว่าปลาปลาขี้ตมมันสิจะอ้วนดีแล้วเนี่ย
อ้วนดีนะเออลืบซะหน่อยต้น
เออแล้ว
ลืบเอาปลายพร้อมแล้วทำอะไรป่าหลง
เก็บหอยพร้อมรถรถ เขาแล้วเธอเดียว
ไอ้ยี่มันเป็นผักบุ้งแบบนี้เนาะ ออกง่ายยี่ดอก
งานเขา
เริ่มแล้วไปเนี่ยเริ่มแล้วนี่
เริ่มเลยดิ
เทศกาลตมเริ่มละ หอยเนี่ยมันอยู่อยู่ในน้ำดิ ขนาดอยู่ในน้ำยังโตเป้าไหลเนาะมันจะยังกินวะ
นกดิ
กินไปก็เก้าอ่ะ เอาเจ้าอันก็ดี
ป่ามันจะไปขอนอยู่บวกไงพุ่นเด้อค่ะ ตอนนี้เขาลือผักบุ้งไปซื่อๆไล่ป่า อืมอยากหอมแม่เลี้ยงอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยเนาะ
นี่ เอาเบี้ยมาแล้วน่ะ
อุ้ยว้าวมวยมวย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เฮ้ยตัวใหญ่ไง เด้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 
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยมันเป็นป่าหยังปลาปลาคอเยอะกูนะ
คอ อืม
อุ้ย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 
อาจะเติมเอาตุ้มไป
บ่
เอาเลยลูกสาวเสริมไว้มักซุ่ม
เติมว่าแม่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฝ่ายไงอ่ะ
ใส่ไงอยู่เด้อเนี่ยเด้อแต่ว่าน้ำคือหลายบ้างอ่ะคือว่ามีน้ำ
ยังไม่ดูดดิ
เขาลงมาแบบมันมีน้ำเนาะ
อืมดึงขึ้นเลย
อ๋อไปป่าสนเนาะ
อืม อายุมันบางดีอยู่ดึงขึ้นดึงขอบดึงขอบแล้ว
มันลงนี่แหละมึงนี่นะเบิ่งเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
เชื่อเลย
โอ้ใส่เอฟเลยราคาอยู่นี่นะพี่น้อง เนี่ยอยู่อยู่อยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยต้องใส่ซุ้มอีเลีย
ทำไม
อ๋อ ไปอีกแล้วโอ้ตัวนี้
อู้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 
โอ้ยมาหาคอยแล้ว
เอาแม่น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้พี่ตะลุ่นนี่
อู้รุ่นนี้ใหญ่ดีดี เสีย
สอนนี่เนาะ
เอาสารเข้าทางไว้กัน
เข้าไปทางกันหมดตายนี่
โอ้เลิกเลิก
เออลืบขึ้น ลืบขึ้นไปก่อนเลย
มันเลิก เราค่อยไปสาบอันนี้
อืมสอนป่ามันอ้วนดีเนาะ
ดินรุ่นแบบว่า เลิกแหง มันลอยไปข้างหน้าแล้วบ้างนึงนี่นะ
นี่นะอยู่นี่นะนี่ เอาไปอะไรดิ
หูไปใส่ระบุ
เดินไปคอยต้น นี่ชิงครับ
เข้ามองนี่พอดี
อืม โอ้หันใส่คุณไว้
เข้ามองนี่พอดี
นี่ให้จูบปะ
ให้จุ่มหน่อย
ไม่ปะ
อืม
น้ำมวยอ่ะ เอาเสียงน้ำมวย
ตามไปเลยลี่กับยุปุ่นไปหลังเนาะ
อืมปลาอะไรลงไปเลย อืมปลาดุกเคยต้นคือทั้งหลังจน
เอามวยเอาตู้ไปเลย เอาคันมาตู้ไป
ไอ้ของอันนี้ไปเมื่อพุ่นบหลานนะ
อืม
อืมเอ้ยแต่อยู่ดีเนาะ เออ สิลืมเบิ่ง
ไม่เป้า
ปลาคอยครับปลาคอยอีก
เพิ่นกับอาชีพ
ไปแล้วรีบๆไปแล้ว
ปลาคอที่ไหนอะคุณ
เอาซุ้มไปนะต้น
ออกกำลังกายขาได้ดีมากเลยเด้อนี่เด้อต้มเลิกคัก
เสียนซุ่ม
ไอเจ็บขาดิดึกเมื่อคืนนี้นี่นะ รับรอง
เอาเจ้าเอาเจ้าของ
คุณนะ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
อืม
เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อ้วนอ้วน เลยเออโอ้เสียนน่ะอืม รู้แล้วซุ่มห่างนี่ต้องไผ
ของเขาไปเสียง
โอ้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  ตัวใหญ่เลย เอาไปขึ้น ไปเลยไปเลย
อืม หายเนี่ยที่ตัวนี้
คอ อยู่ปะ
อยู่ละเนาะ
ปลาเค็งหลายอยู่เด้ออีหลีมันนอนอยู่ในตกกูละก็ได้ปลาคออีก
เออ คอ
ปลาเริ่มหลายแล้วดิไปไหนเพราะว่ามันเริ่มแอ่งกลางแล้วดิเนาะ
ผ่อนลงผ่อนลงเลย
อืม อืมอืมไม่ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเติม
เดี๋ยวอยู่ในซุ่มเด้
เอาพ่อใส่ไปหลายหลากหลายอันเลย ไปน้ำกันอยู่นะ
บ่ฮู้ลำลืมเบิ่งอ่ะ
นี่นี่อยู่ในซุ่มเอาเลย
เอาเลย
ซุ่มกระดิกลงแหงไม่ได้เด้ ต้มกี่ต้มเนี่ยเห็นว่าจับป่าอยู่ในซุ่มบ่เป็นอีหลี
ปล่อยออกท่านน่ะ
อืม
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วมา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 
โอ้
เอา
โห
ส่ง
เอาแม่เอาแม่เอา โอ้บ่ถือไปไหน
มาฝังปลากันถึงยืนที่ตมมาด้วยกัน
อันนี้คือเอาขึ้นหน่อยแค่เนี่ย
นี่นี่คอย
หางนี่
จากน้อยเราจะเอามาใส่
เอาขึ้นไปค้างไว้
ตาย
ปลาพุ่นจะตายเอาเนี่ยน้ำปลากระเดือดไปมันหอบเท่านั้น
เอากระด้างมา ต้องหน่อย
ใช้คู่อื่นก็ได้
ต้องหน่อยครับ ดิฉันไปหาต้องหน่อยนะ
นี่มานับ
เอาแม่เอาแม่
อ่าถ้าจะมา
ประคองนี้ตัวไหนกินไว้ อึ๊บ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ กินไว้ปลาอ้วนดีนี่แหละ
มันบ่เนาะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เน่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 
นี่ดุกดุกอีลีดุกอีลีจับมือเป่าเลย
ฮานาฮานา
เออ
คาราเบล
เต็มคาราเบล
อืมสอนนี่เนาะอันนั้นปลาอีก
หาไปน้ำพี่น้องเพราะว่าป่าไปขอนยุ่มผงนั่นเด้อ
นี่เอาแม่ปลาสลิดนะพุ่น
แต่ว่าหมดเสริมอัน เก็บหอยไปน้ำ
นู่นน่ะเฮ้ยรถไปแล้ว โดนขึ้นถึงมา
พวกปลากระเดือพวกหอยค่ะ
อันนี้ปลาสลิดปลาสลิดนะตู้มาแล้วเอาได้นะสองตัวนะ
พวกปลาสลิดหลายอีหลีเนาะ
เรียบร้อย
เอาแม่เอาแม่
เปลี่ยนบอลแล้วนะครับลายส้นตัวนี้
ขึ้นไปแล้วครับแต่ต้องใช้มือเปล่าครับ
ไม่สามารถหลุดมือเซียนโบ๊ทไปได้
ต้มไหล
เราขึ้นมา เล่นเซียนสุ่มก็ได้
มันไม่ได้ว่าหลายแต่ว่ามีแต่ตก เก็บหอยไปนะ
โอ้โหนี่มันปลาซิวหรือปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลาสลิดนะกินมั้ยเอาแม่ตัวนี้
หนองของน้าเพิ่นเอิ้นว่าหนองรอบน้าเนาะแต่ว่าป่ามันอยู่ดีเพราะมันเป็นน้าอย่างก็เพิ่นเอิ้น
อารมณ์
น้าถามน้าแบบน้าปัง
เอาแม่ ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเจอ
นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ
อาบับ
บ่
อู้หูอู้หูอู้ไปหาสาวใหม่ละ
นี่ ไปเลยเก็บไว้
ป่าละหลายพี่น้อง สอนป่า มีมั้ยล่ะ อุ้ย
ยัง
งู
<laughs>
โอ้จับเยอะกักยังนี่
งูยัง
งูค่ะงู
งูยัง
อุ้ย ไปแล้วป่ะ
นี่
เฮ้ยเอาคีบขึ้นในนี้ผู้ใดพ่ยันงูนี่ป่ะไอ้ต้นนั่นละว่าป่ายังก็หยาแท้สั่นใส่ถุงมือน่ะ
เฮ้ย
แท้บ่แมนเว้ย ตายตาย กี่เดียมเลยทีนี้
มึงปะคว้าเอาเนี่ยนะ
แต่ระบุงูนี่หมดขี้ตม
แมน
อืม ปะคอ
ปลาโดที่นี่สุดล่ะ
ขอ
ปลาคอไป
พุ่นอีกตัวนึงนะเหรอมึงถึง
เก็บไปทีละหน่อยเนาะ เก็บไปทีละหนาละ
ไปดูไงกี่ไหม
โอ้งูดิ
คอ
กำงูขอกูกำของงู
สลิดเก่งไหน
เก่งเห็นเด่น เด็ดเด็ดเด็ดถุนมึงดู หักก็ปักถิงกูดิ
นะครับได้ปลาดุกแล้ว
โอ้
โอ้โห
โหเชี่ยมาดู
เป็นบอสอ่ะ
อะไร
เนาะ โอ้ว่าธรรมดาตัว ธรรมดา
เก็บไปไว้ที่เบ็ดแม่หมวย
เอาแม่ปะคอมาเนี่ย มึงเอว
โอ้ปลาดุกวะ
นี่ค่ะ
ดุกบนน่ะ ดูคอ ใส่กระตามกันแล้วขึ้นขึ้นขัง
อุ้ย
เอาเอาของให้ดี
โอ้โห
เอา
โอ้คอไหล
มาสปา
หมอใหญ่
สปายังต้อง
สปาต้ม
สปาตัวมีละ
ปลาต้มปลาโคน
หมอใหญ่
โอ้โหซ่อนซ่อนซ่อนดีจริงๆ
พูดขึ้นไปแล้วบด
โอ้น้ำมันไหลลงมาป่ะ
หน่วยพออยู่บวกเดียว
ปลาคอมันไหลอยู่อยู่ในกี่ดินเนาะ
แมน
แมน
หอมหมุนอยู่เนี่ย
ปลาสุดยอดความหมุนปลาดุกพุ่นนะ ที่ดี
ปลามันก็มาลงมาวะ
นี่จะปัดสลิดนะพูดนะมีตัวงาม
โบด พอง
มึงหลบเก่งเก่ง
อืมเร็วเร็ว พูด
โอ้หมดอ่ะ
อืมบ่ทันจังว่าปลา
ลมเลย
ปลาสลิดนี่นอนแองแรงอยู่
อย่าไปดูกิน
กระดูกกับท่าน
ปลายังไงบนบ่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 อยู่
แม่แม่ ไปยังคอ
โอ้ไรอ่ะ
เฮ้ยปลาดุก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 
ไหน หืม
ปลาดุก
มาดูคอยบ่ ให้เพิ่นสูบน้ำออกเนี่ยเขาเก็บขึ้นไปนี่ปะเนี่ย เพราะว่า น้ำมันไหล จะเพิ่งไปลุยเนาะ
อืม
คุณ
ปลาปะ
ดิน
ปลาสลิดต้นนอนเองๆอยู่
มันก็เจ๋งจริง
ตรงไงที่นี่พูดน่ะ
มือนี่เราเป็นหนังที่ปลาตัวนี้
เด็กตัดพื้นอันนั้น
หาคำ
แลนรีบไปหน่อยเถอะ
ไป ไปครับ
เรียรีบเลย
อันนี้ น้ำไหล
เก่งกว่าข่อยอยู่แบบว่าเอาอีก เก่งกว่าอีกเลย
ความเนาะ ไม่สวยกับจ้า
นี่ดิไปดูนะเยอะ
โอ้โหไปแล้ว ซุ้มเนี่ยเขียนว่าเขียนซุ้มมาแล้ว
ข้าวแล้วข้าว
โอ้เบียร์พอเอาไปเลย
เป็นลิตรได้ก็ได้
รถ
ไปขึ้นไปล่าง
ปลากระเดือกกระมุดส่งจริงอ่ะ
แมน
บ่ได้ละบ่าซุ้มมาเลย เฮ้ย
ฝีมือดี
เขียนซุ้ม
<laughs> เส้นซุ่ม
อ่ะใส่เลย
สองตัวเลย
ลายขนาดเลย
อืมคอ
ปลาข้อเป็นปากมันแหลมแน่เลย
ตัวตัวอ้วนดีเนาะ
ไปปลาขึ้นไปล่าง
ดูว่าปลาปลาให้ก็ปลาอีกก็
ไปจน
ปลาอีกจน
ไปจม
ปลาคอ
หัวเป็นจุนๆแหลมๆจุนเลย
โยนมาเลย
อืมเอาที่บวกนี่มาปลาสลิด
หอยเสลีไหมนะหอยเสลีน้อยนะ
เป็นลิตรไหลอยู่
โยนมาเลย
ปลาสลิดจะมุดตมปันปลา
ไปนี่
ปลาสลิดมุดตุ่ม
มุด
แม่ไหม
อยู่บ่
อยู่กันเนี่ย
อยู่บ่
โอ้
ทางนัดจับ ออกก่อน
พูดปลาสลิดน่ะ ลุยถึงนี่น่ะ
ยังไงนี่มากอยู่ งะขาไว้เพิ่นเข้ามานี่ค่ะค่อยนิ่ง <laughs> มาว่าตรงนี้จับปุ๊บอ่อนยอบโลด
นี่ข้างหลังนี่พูดน่ะตัวนี้เห็นมันดุกบุดุก ดูดูขวา โอ้พอ
สาวหมวยคือจังว่าข่อยนี่เสียหลายดอกข่อยยังไม่ได้จับอยู่หูหูล่ะ
มือเกิดกับมือเดียว เรียบเรียบ
ไปเอาขึ้นไปค้างไป
ตัวใดอยู่ใกล้ข่อยนี่ก็สิเป็นล้มเร็ว คิดเอาโลด
อืม
พี่ตัวนี้ไม่พี่น่ะเก็บไว้เก็บตัวนี้เก็บไว้
โอ้บ่อยู่ตัวเนี้ย
พี่
บ่อยู่
เพราะแม่นออกจากห้องแบบ
พี่พี่ บัว
ข่อยบอกแล้ว
สุดท้ายก็หาสาวสอง
เอ้ย ไป
บ่อยู่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วนี่เห็นบ่
อืม
<laughs> สาวเพราะแม่นมันออกจากคุคือเก้าหันบ่
วันนี้เธอตัวหนึ่งพูน
ดีติ้ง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 เป็นเนาะ ปลากระเดินยังไม่หลายจะไหนมันไปยุ่หลุมปุ่น
มันลงไปทวนอยู่ลุม
ดูมือเปล่าเลย
ยอด
เลิศแท้เลิศแท้
นี่ครับคอ
โอ้ ตามันหักซะ ตาเป็นมาตรฐานอยู่ดอกเนาะ
อืมเบิ่งป่า โอ้เขาว่าเสือมันน่ะ
ตอนนี้ปลาคือต้มบ่ครับ <laughs> เบิ่งมันออกโอ้ย
อืม
ปลาเค็ง
หน้าคนนี่นะ
ปลาเค็งดีดเก่งครับ
ไปเข่งปลาสลิด
อุ้ย
เบาๆนี่กันเนาะ
บ่บ่ได้ค่ะเพราะว่าป่ามันไปอยู่หลุมพุ่น มันไหลลงไปอยู่พุ่นหมด
ปลาบ่แม่นน้อยๆปลาหลายครับ
มันจะใส่โหลนะหมวยเนาะ สอนสอน
ปลามีทุกชนิด
นี่ทุกป่าเนาะ
น้องน้ำประสาทดิเด้
<laughs> ปลารวม
หนาลอยก็ไหลพุ่นน่ะค่ะ
อ้อมเนาะครับ
มันอ้อมไหม
เพิ่นเซ็นสัญญา ให้เก็บกินแล้วที่มันมาเหนือ
ปลาเสื่อมมดยังไม่ตาย
โอ้ได้ปลาเสียม
ก็น้ำมันอยู่ใกล้เนาะ
เดี๋ยวไปตัวงาม
โอ้โหนะครับข้างตรงมากล่าง
โอ้
เขาเป็นมาตามของเขาเลยดิมัน
อ้าวไปพอแล้วครับไปเลือกคุณมานี่ เอ้รอบ
อ้าวว่าแล้ว
รอบ รอบแรกครับรอบแรก มาครับ ยังไม่ได้พู
รอบแรกจ้า
ยังไม่ได้พอบวกนะ
เราได้เก็บ
ไปเก็บผักบุ้งขึ้นนี่สิครับ
เอา
แรกค่ะ
ไปรอบแรกครับคุณ
เอาไปแยก หมวยมาเทอันนี้ซอยจะไม่นี่นี่ได้เข่งอยู่แล้วเด้อ
นี่ยังนี่หอยไปเถอะ
หอยน้อย
อืม
หอยน้อยบ่เป็นหอยใหญ่
เอานะ เอา มา
โอ้ตัวนั้นคือ
เพียงเอวครับเพียงเอว
พูดอ่ะมาเบิ่งดูเนี่ยมันตัวยังไงพุ่นอ่ะ ตอนบ้า แต่ว่ายังไม่ได้เจอแต่นั่นที่ซื้อที่มันไหลลงไปพุ่นเหมือน
อันนี้ยื้อยื้อเขาในใกล้ๆนี่ครับเอาผักบุ้งขึ้น
อันนั้นตัวใหญ่บ่เรือเอาปลาข้อไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็ได้คัดมา
อัน อันนี้เคจิ๊บจิ๊บ
อีสานพอได้ดัง
นี่
นี่มาเบิ่งก่อนพี่น้องเนี่ยปลาดุก
ปลาดุก
อันนี้จิ๊บจิ๊บนะคะน้ำจิ้มสลิดกับน้ำจิ้มยุบเพราะว่ามันไหลลงไปอย่างก็
ทอดกันครับ
อืมหลายหลายมีตัวใหญ่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยปลาคอ
อันนี้ตัวเล่นขึ้นซื้อด้วยเนี่ย ตัวขึ้นตัวลงบ่ได้ <laughs> แต่ละคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี่แหละเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบาเลยสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ